ดี
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกทานทิพย์ปราจีนบุรี
น้ำตกทานทิพย์
ดูสิ
เป็นไงขนาดฝนตกยังน้ำใสเลยนะ
ใช่ ตอนนี้ฝนตกนิดหน่อยอยู่นะทุกคน แต่ว่าคนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์
คนเยอะมาก
โอ้โห สิวเม็ดเป้ง
สิงมันเป้งเหรอ
เอา
อ้าว
อะไรกัน
เธอยังเป็นคนนั้นเหมือนเดิมคนนี้
แล้วดูสภาพคนมาน้ำตกทุกคนใส่รองเท้าอะไรมา โอ้โห
โอ้โห
รักผู้ไม่เคยใส่รองเท้าแตะ นี่ดูสิบรรยากาศข้างบนจะเป็นพวกขายอาหารต่างๆ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เขาสร้างขึ้นมาใช่ไหมเธอ ให้มันเป็นแบบทานน้ำ
ใช่ใช่ใช่เป็นทานน้ำ
นู่นจริงๆต้นน้ำมันไหลมาจากทางนู้น เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า เอ้ยข้างบน เอ้ยนี่เขาจะมีเป็นแค่ให้แบบนี้นะ ฝนตกก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีร่มกางให้ นี่ ร้านขายอาหารยาวตั้งแต่นู่นมา ไปจนถึงนู่น ขายพวกส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่งต่างๆ ลูกชิ้นทอด นี่ทุกคนคนเยอะมาก แล้วก็มีให้เช่าพวกห่วงยางเสื้อชูชีพไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ดีมาก แล้วก็มีกางเกงขายด้วยกางเกงขาสั้น ถ้าใครไม่ได้พกมาแบบเปียกน้ำ โอ้โหวัยรุ่นปราจีนเต็มเลย เอามันกลัวขึ้น <laughs>
โอ้ติดจรวด
ว้าว ผู้ร่วมทริป เก็ตบาร์พี่จิ๋วกัน
กันนี่เห็นเดินแก้วเลยวะ
ตอนนี้รอกับข้าวอยู่ตอนนี้สั่งไก่ย่างไป ไก่ย่างส้มตำหิวมากเลย
แก้ว นี่เย็น
มาแล้วอาหาร ว้าว มันเป็นอะไร
แด
ไก่ย่าง
น
ปูปลาร้า ซุปหน่อไม้เหลือตำไทยใช่ไหม มีซุปหน่อไม้อย่างน่ากินเลยว่ะ
ถั่วด้วย
ขอบคุณค่ะ ใช่ สแกนจ่ายได้ไหม
ใช่
ว้าว ทั้งหมด310 บาท ราคา ปกติ ชิมปูปลาร้าก่อนเลย กินปลาร้าสุดยอด หอมหวน เฮ้ย ทำปูปลาร้าอย่างอร่อยเลย อร่อยมาก อย่างดี อร่อยมากเลยอ่ะ ทำไมมันอร่อยอย่างวะต่อด้วยตำไทยไข่เค็มทุกคนไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ส้มตำที่น้ำตกอ่ะแล้วมันขายแบบขายหลายร้านอ่ะ แต่อร่อยมากเลยอ่ะปูปลาร้าเมื่อกี้ ชิมตำไทยบ้าง อร่อยอ่ะ รสชาติดีไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบ เป็นรสชาติตำไทยหวานเปรี้ยว ซุปหน่อไม้ หน้าตาแบบแปลกๆเพราะว่ามีถั่วด้วย ซุปหน่อไม้ก็อร่อย เลือกนั่งถูกที่อะเนี่ยเพราะว่ามันมีตั้งหลายร้าน อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ซุปหน่อไม้อย่างแซ่บ
ต้องใช่ไหม
ไก่ย่าง มันเป็นแบบว่าไก่ย่างแบบหมุนนะทุกคนเขาบอกว่าเป็นไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง จิราภา ชิมหนังเขาเลย หวาน หวานน้ำผึ้ง แต่เนื้อมันไม่หวานหวานในหนัง อร่อย
ไก่อร่อย
มันมีหลายที่ให้นั่งนะแต่เรานั่งตรงนี้มันอร่อยมากเลยอ่ะ ให้สังเกตตรงที่มีไก่หมุนจิรภา แล้วก็ถัดไปจะเป็น ห้องน้ำนะป้ายสีแดงๆ อยู่ตรงทางเข้าทางจอดรถเนี่ยที่จอดรถน้ำตกสาวน้อย อร่อยมาก
อ้าว
ไป ยืมห่วงยางเขา
ยืมห่วงยางเขามา ไปแล้วนะ
ไป
ไป
ทุกคน ว่าเขาเช่าห่วงยางเท่าไหร่ไม่รู้ก็ยืมเขาเอาเลยนะจะได้ฟรีทุกคน ว่ามันจะไหลไปไหมเราก็ไปขึ้นตรงนู้น <laughs> แต่ว่าน้ำแรงอยู่นะตรงเเห็นไหม แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงกลางก็เลยไม่แรงมากเท่าไหร่ โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้น้ำโคตรเย็นอ่ะทุกคน เย็นจี๊ด เย็นมาก ว้าว ไปมีชุดมาเปลี่ยนซะด้วย มีชิงช้าตรงนี้ด้วย ทุกคนมันไม่เห็นไปไหนเลยอ่ะ ไม่ไปอ่ะ <laughs> มันไม่ไป เอาทุกคนมันกลับมาที่เดิมได้ไง น้ำมันไหลไปทางโน้นแต่มันกลับมาที่เดิมได้ไง งง น้ำไหลไปทางโน้นแต่กลับมาที่เดิมได้ไง มันกลับมาได้ไง โอ้โหพ่อหนุ่มแบดบอย ทุกคนมันก็ชิลมากนะ เฮ้ยเย็น ใครจะมาเที่ยวแนะนำมาได้เลยน้ำตกสาวน้อยปราจีนบุรี หรือว่าน้ำตกทานทิพย์ ไม่รู้มันแบบมันติดกันมั้ง ใกล้ๆกรุงเทพเองขับมาได้ชั่วโมงนิดหน่อย ชั่วโมงครึ่ง ว้าวฟิลเปิดไฟแล้วไปล่องแก่งมาตั้งนาน โอ้โห ไหลไปนู่น